สี่ราศีดวงหนุนนำดวงรุ่งพุ่งถึงฝันก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้างให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะสี่ราศีดวงหนุนนำดวงรุ่งพุ่งถึงฝันได้แก่ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงสิบสามมิถุนายนชาวราศีพฤษภโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องการเงินที่เรียกว่าดวงพุ่งปี๊ดช่วงนี้คุณจะสามารถปั๊มเงินเข้ากระเป๋าได้มากกว่าที่ผ่านมายิ่งขยันมากยิ่งมีโอกาสรวยกระเป๋าตุงมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ทำการค้าขายทำธุรกิจค่อนข้างจะดีมากเป็นพิเศษหรือถ้าทำงานประจำแล้วรับจ็อบทำงานเสริมดวงก็ถือว่าดีมากเพราะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเมคมันนี่ต้องขอบอกก่อนว่าชาวราศีพฤษภจะหวังเรื่องลาภอันนี้จะยังไม่มีเข้ามาให้ชื่นใจเพราะส่วนใหญ่จะต้องสู้ต้องลุยเรียกว่าไม่เหนื่อยก็ไม่รวยเหงื่อต้องออกก่อนถึงจะได้เงินก้อนมาอีกเรื่องคือการทำธุรกรรมด้านการเงินโดยเฉพาะการกู้เงินถ้าช่วงนี้วางแผนจะกู้เงินจะมีโอกาสได้สมใจหมาย ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมชาวราศีเมถุนดวงชะตาดีมากในช่วงนี้ดวงโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานที่กำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในไม่ช้าสิ่งใหม่ๆเรื่องใหม่กำลังจะเข้ามาหากคุณเบื่อๆกับงานที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มีโอกาสได้โบยบินไปเริ่มทำในสิ่งใหม่ๆแต่ถ้าอยู่ที่เดิมก็จะยังไม่ได้ทำอะไรเดิมๆอีกต่อไปเพราะจะมีงานใหม่หน้าที่ใหม่เข้ามาให้คุณทำได้ตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆซึ่งผลลัพธ์ของสิ่งใหม่จะดีแน่นอนอีกเรื่องที่ทำให้ชาวราศีเมถุนฉีกยิ้มจนแก้มแตกนั่นก็คือเรื่องโชคลาภดวงชะตาชาวราศีเมถุนโดดเด่นเรื่องโชคลาภอย่างมากอยู่ดีๆก็ได้ลาภมาเช่นได้ของขวัญของฝากของฟรีเป็นต้นหรือถ้าคุณมีวิญญาณของนักลงทุนอยู่ในกายอยู่แล้วก็มีโอกาสได้โชคได้ลาภพอหอมปากหอมคออยู่ ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนชาวราศีตุลดวงชะตาดีมากดวงมีเกณฑ์ได้โชคลาภหากคุณลงทุนหรือเสี่ยงดวงในช่วงนี้ก็บอกเลยว่ามีโอกาสอย่างมากโชคลาภและลาภลอยมาแบบไม่ทันตั้งใจหากทำบุญมามากก็จะยิ่งมีโอกาสได้โชคในด้านการเงินถือว่าดีมากเช่นกันชาวราศีตุลมีเกณฑ์จะได้รายได้มากขึ้นในช่วงนี้เรียกว่าเป็นรายได้พิเศษที่จะเข้ามาในระยะสั้นๆเหมือนชาวราศีตุลจะได้รับจ็อบพิเศษบางอย่างที่ทำให้ได้เงินแบบไม่ประจำแต่ถ้าทำการค้าขายก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าในช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงเวลากอบโกยเงินทองเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้ชาวราศีตุลเร่งมือขยันด่วนๆเพราะโอกาสดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ดวงไม่ธรรมดาได้โชคทั้งเรื่องการงานและการเงินเพราะตอนนี้ดวงโดนดาวเสาร์ควบคุมอยู่เลยทำให้ดวงเจองานหนักงานเยอะแต่พอได้อิทธิพลดาวดีอย่างดาวศุกร์มาช่วยถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องที่มาช่วยชีวิตคุณโดยแท้ทำให้ชีวิตดีการงานดีเรียกว่าเหนื่อยแต่ดีมากสิ่งที่คุณขยันลงมือลงแรงไปนั้นไม่เสียเปล่าแน่นอนส่วนเรื่องการเงินบอกเลยว่าดีเพราะงานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็นลาภจากน้ำพักน้ำแรงการทำงานและการทำธุรกิจการค้าของชาวราศีสิงห์จะทำให้ได้เงินทองมาจำนวนมากขยันแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอน หรือถ้าช่วงนี้หวังเรื่องเงินก้อนใหญ่เช่นเงินจากขายทรัพย์สินมรดกส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นเป็นต้นจะมีโอกาสได้แต่ต้องมีความพยายามต้องไขว่คว้ามาจะได้มาแบบไม่ยากหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ